รักพัง2รอบ เป้ ไฮร็อก ซุ่มเงียบแต่งกับสาววัย 21 รักพัง2รอบ ซุ่มเงียบแต่งกับสาววัย 21 เปิดบ้าน ‘เป้ ไฮร็อก ตัดสินใจขายสมบัติ เผยเรื่องค้างคา 54 ปีไม่เคยได้ทำ ร็อกเกอร์หนุ่มในตำนาน ‘เป้ ไฮร็อก เปิดตัวภรรยาคนล่าสุดครั้งแรก กุ๊กฉายสุดา อายุห่างกัน 21 ปี ย้อนเล่าเส้นทางความรักสายฟ้าแลบ ครบ 5 เดือนแต่งงานทันที พี่เป้แต่งงานเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ ตอนนี้ภรรยาท้อง 5 เดือนแล้ว เอาความรู้สึกคนเป็นพ่อหน่อย เป้ จริงๆมีไปแล้ว2คน แต่ว่าคนนี้น่าจะพิเศษหน่อย เพราะผมชอบเด็กผู้หญิง ก็ตื่นเต้นเพราะอยู่คนเดียวมา10 กว่าปีแล้ว ก็เหงา ถ้ามีเด็กสักคนมาวิ่งเล่นในบ้านก็คงกระชุ่มกระชวย แต่ไม่เปิดข่าวที่ไหนเลย ไม่ทราบข่าวเลย ที่นี่เป็นที่แรกที่มาบอก เป้ ที่แรกเลย ตอนคุยกับทีมงานก็อยากเปิดเหมือนกัน จะได้รู้ๆกันไป ตอนแรกก็ไม่อยากเปิด 2จิต2ใจ เพราะว่าผมใช้ชีวิตมา2ครั้งแล้ว อยากใช้ชีวิตสงบๆบ้าง แต่งงานก็อยากอยู่เงียบๆบ้าง ไม่อยากให้คนรู้เยอะ ห่างกัน 21 ปี มีปัญหาในการเข้ากันไหม เป้ จริงๆ ผมเป็นคนเรียบง่าย เราผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว รู้ทุกอย่างว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไง บุคลิกเป็นยังไง แล้วเริ่มมาชอบกุ๊กตอนไหน เป้ ก็มาบ่อย เริ่มกลับดึก ร้านเราปิด 4 ทุ่ม เขากลับประมาณ ตี 2 ทุกวัน เราก็เล่นเกมกัน 4-5 คน จากวันแรกที่เจอจนแต่งงาน รู้จักกันมานานเท่าไหร่ เป้ ไม่นาน กุ๊ก 5-6 เดือน พี่เป้ผ่านการแต่งงานมา2รอบ พี่มั่นใจไหม ก่อนเราจะขอคุณกุ๊ก ซึ่งเป็นการแต่งงานครั้งที่3 เป้ จริงๆ ความคาดหมายของผม พอพลาดมา2ครั้งก็อยากอยู่คนเดียวจนวันสิ้นลมเลย กะไม่มีแล้ว ไม่อยากมีแล้ว ซึ่งมาเจอเขา ชีวิตผมจากอยู่คนเดียวมา10กว่าปี ไม่เคยมีใครมาอยู่ข้างกาย อยู่คนเดียวก็ work เหมือนกัน ชีวิตก็มีความสุขอีกรูปแบบนึง แต่พอมาเจอเขา มันก็ทำให้เราที่อยู่มา10กว่าปี เหมือนออกมาจากกะลา ชีวิตมันสดใสขึ้นได้เหมือนกันนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าความคิดของเรามันเปลี่ยน